นี่อันนี้คือสุนัขจิ้งจอก เว้ สุนัขจิ้งจอกเว้ เว้ ใช่ไหมคะ อันนี้หมาป่าหมาป่าร้องแบบนี้เว้ เว้ หมาป่าจะร้องยังไงคะเว้ หมาป่าร้องยังไง เว้ อันนี้คือตัวอะไรอันนี้คือมด มดจะร้องยังไงมด มดร้อง ส่วนหมาป่าร้องไง หมาป่าร้อง อ่ะเปิดหน้าต่อไป ใช่ค่ะโอ้อันนี้ตัวอะไรเนี่ยอันนี้ลา ลาร้องยังไง ลาแม่ก็ไม่รู้สมมุติว่าลาร้อง แล้วน้องไม่ชอบเหรอน้องชอบหมาป่าร้องไง ไปค่ะหน้าต่อไปลูกนี่ มีใครอีกนี่ตัวอะไรอันนี้แพะ แพะจะร้องแพะ แพะ ใช่ไหม ใช่ไหมคะโอ้ อันนี้เสือดาว เสือดาว เสือดาวร้องยังไง เฮ้ ทำไมแม่ร้องเหมือนกันหมดเลยอ่ะ ไปหน้าอื่นค่ะ นี่เลยอันนี้กบร้องอบอบ อบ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  กบร้องอบอบ นี่ต่อไปนะ อันนี้ไก่กระตาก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  ต่อไปกาการ้องยังไงกากา แบบนี้ สิงโต สิงโตร้องยังไงฮูฮูสิงโตร้องยังไงคะ ฮะสิงโตร้องยัง